สวัสดีกันด้วยนะ ขอต้อนรับสู่เกม Minecraft นะ ตอนนี้อยู่ในช่วงการผสมยานะ ต่อจาก part ที่แล้วนะ ก็ part ที่แล้วเราผสมยา ทนไฟกับยาวิ่งเร็วไปนะ part นี้เราจะมา สอนผสมยา ยาล่องหนกับยาตีแรง ยาเพิ่มเลือดนะ ก็ อ๋อคลิปที่แล้วนะ part ที่แล้วที่ผมบอกว่าจะไปหาส่วนผสมก็คือกระจกนะ มันใช้ทำขวดน้ำนะอย่างนี้นะ วางลักษณะแบบนี้ ได้นี่แล้วการ์ดบัตเทิล เราคลิกขวาที่น้ำเลยนะฮะ นะฮะ ก็ประมาณนี้นะ ก็ เอาใส่ไปนะ เก็บไปนะ เนี่ยใส่ในใช้หวานเหมือนเดิมนะฮะ รอมันสักครู่ ครับ เนี่ย ครับ ได้ น้ำยาแบบไม่มีผลแล้ว ให้เราใส่ แครอททองคำนะสำหรับปรุงยา ล่องหนนะครับ ใช้ gold nugget นะ เดี๋ยวจะพา คราฟไอ gold nugget นะ นี่ครับ วางแครอทไปตรงกลางแล้ววางล้อมรอบนะ ได้แครอท ทองนะครับ ทองคำนะ นี่ ให้เราใส่แครอททองคำเข้าไป นะครับได้มันจะได้เป็นยามองกลางคืนนะ ก็ให้ใส่ยาตามมูลดองนะวิธีคราฟก็ ใส่ ลักษณะ วางแบบสามช่องนะ วางตรงไหนก็ได้ครับ วางแนวนี้ก็ได้นะ นี่วางแนวนี้ก็ได้ นี่ก็ได้ นี่ก็ได้ ให้มันครบสามช่องนะ นี่ก็ได้ ตามมูลดองมาแล้วให้ใส่เข้าไปเลยนะฮะ มันได้ยาล่องหน3 นาที ให้ใส่เลสโตนไป เดี๋ยวครับขวดน้ำไว้รอเลยนะ ได้ยาล่องหน8 นาทีแล้วนะฮะ ทดสอบให้ดูไหมฮะ นี่นะฮะขวดล่องหนนะครับขวดล่องหนนะ ก็เก็บไปนะ ใส่กล่องไปนะ ใส่กล่องไปนะครับ ก็จะมา สอน ครับไอ้พวก gold nugget พวกนี้นะฮะ gold nugget เนี่ย gold nugget ได้มาจากไหนก็ได้มาจากทองนะเดี๋ยวผมไม่ทอง เนี่ย ทำเป็นทองกันดีกว่า โอ้ทำไม่ได้นะก็ ขอ ไปเอามาสักครู่นะ ก็กลับมาอีกกันอีกครั้งนะหลังจากที่ไปหาทองมา ก็วิธีครับ gold nugget ก็เอาทองนะ เอาทองนะแท่งทองนะวางไว้เลยนะ วางตรงไหนได้ครับ ได้ gold nugget มาแล้วโอเคนะ ก็เอามาผสมยานะต่อนะครับ ยา ฟื้นฟูทันทีนะหรือยาเพิ่มเลือดทันทีนะ ครับไปเลยนะไปเบอร์เนี่ย ก็ ในเชื่อบาทนี่จำเป็นต่อการปรุงยานะ ใช้ทุกยานะ สามารถปลูกบนโลกได้ต้องมีโซแซน ปลูกแบบพื้นที่ร่มนะ ร่มๆเลยแบบ ทำเองก็ได้ทำเป็นห้องมืดนะ ระยะแบบไม่มีผลครับทำ แตงโมทองนะ ต้องขออภัยนะที่มีเสียงทีวีนะพอดีน้องดูการ์ตูนอยู่นะ ก็ได้ยาไม่มีผลแล้ว ใส่ แครอท เอ้ยไม่ใช่แครอทเฮ้ย แตงโมทองนะแตงโมทอง แตงโมทองนะน่าใช่แตงโมทองนะผมจำไม่ได้ละ นี่ได้ยาฟื้นฟู นะฮะ ใส่นี่เรื่องแสงเข้าไป นะครับ นะฮะ เอาทองนี่ก็มี แล้วกลับไปเอาที่บ้านทำไม ได้แล้วมั้ง ได้ยา ฟื้นฟูระดับ2มั้ง น่าจะใช่นะ ก็โอเคนะเดี๋ยวขออนุญาตปรับภาษาไทยนะ เผื่อคนดูไม่รู้อะไรประมาณนี้นะ ก็ควรปรับเป็นภาษาไทย อ๋อเผื่อไม่รู้เลยทำตามได้นะ โอ้ นี่ฟื้นฟูทันทีระดับ2นะ ยาแห่งการเยียวยาฟื้นฟูทันที2ก็ใส่เลือดโซนได้ปะไม่ได้นะเอาได้แล้ววะ เอ้ยไม่ต้องฮะให้เป็นฟื้นฟูทันที2ระดับ2นะ นี่นะ ผมจะทำอะไรดีอ่ะ ทำอะไรดีวะ อ๋อเลือดตอนนี้มีอยู่นะ อ้าวผมสอนไปหมดแล้วใช่ไหมฮะ ก็จะขอฆ่าตัวตาย นี่นะ กินยาเข้าไป นี่นะฮะโอ้โหเลือดเพิ่มขึ้นมากนะแต่มันแค่นิดเดียวนะ โอ้ นี่นะหลุมแห่งการฆ่าตัวตาย เจ๊นี่นะ มันจะไม่เยียวยานะเราต้องกินเรื่อยๆนะ ก็โอเคนะ ก็โอ้ ทุกคลิปในแบบไม่ดีนะ ตกหลุม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีกันด้วยนะฮะ เดี๋ยวก่อนนะอาจจะยังไม่สวัสดี เดี๋ยวขอดูก่อนว่าทำยาหมดหรือยัง ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับตอนนี้ลาจริงๆนะครับ สวัสดีครับ